สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเล่นตัวละครจากเกม Realm of Valor ครับ ชื่อว่า Yorn Yorn เป็นนักธนูสาย carry ครับที่มีความ น่าสนใจตรงที่ว่าเขายิงแรงมากครับ คือยิงแรงจริงนะ แต่ข้อเสียคือเขาโคตรบางครับ และไม่มี skill การหลบหนีด้วยทำให้คนเล่น Yorn เนี่ยฮะต้อง เลือกจุดยืนดีๆ ถ้ายืนพลาดคือตายเลยฮะ ขอไล่ที่ skill ก่อนนะครับ skill แรกคือ Fierce Shot ครับ อันนี้ยิงปกติ ครบ ห้า นัดมันจะยิงเป็นหมู่ออกไปครับเป็นปืนกล อันนี้แรงมากครับ ผมชอบใช้เป็นหลักเลย เพราะว่า skill ถัดไปครับ Explosive Arrow เนี่ย ปาไม่ค่อยจะโดนกระบาลชาวบ้านนะเสียเวลาเอามายิงดีกว่า แต่ถ้าปาโดนก็ดีนะ คือเปิดด้วยการปาแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงผมว่าโอเคอยู่ จากนั้นครับ Heavenly Barrage อันนี้เป็นพื้นที่กลมๆครับพุ่งไปข้างหน้า ใครที่อยู่ในวงเนี่ยมันจะมีกระสุนตกมาจากฟ้าลงมาเรื่อยๆ ซึ่งจากการลองใช้ดูเนี่ยพบว่ามันวงเนี่ยมันไปช้า แล้วก็ถ้าเกิดมีศัตรูหลายตัวก็จะสุ่มตก ดังนั้นถ้าเกิดคิดว่าเอาชัวร์จริงผมแนะนำว่า Explosive Arrow ชัวร์กว่าฮะ และสำคัญคือมันเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราในการโจมตีครั้งต่อไปด้วย สุดท้ายครับ Hard Shot ยิงธนูไฟแบบระยะไกลแล้วฮะผมใช้ยิงเปิดก่อนเข้า team fight เพราะว่ามันยิงไกลมาก แล้วก็ถ้าเกิดยิงสุ่มมั่วๆแบบยิงข้าม map ครับไม่ค่อยโดน แถมติด creep หรือ minion ได้ด้วยฮะอันนี้ก็เลยแนะนำถ้าอัพจริงก็อัพไอเนี่ยฮะนำ Explosive Arrow เพราะว่าหวังผลได้มากกว่า Heavenly Barrage ครับ โอเค อุปกรณ์ของ Yorn นะครับ แนะนำเป็นตามมันเลยก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยดูดเลือดเอาไว้ฟาร์ม creep ป่าได้จริงๆนะ คือเห็น Yorn ยิงเงี้ยมันยิงแบบไส้ปิ้นมากทำให้เวลาแบบฟาร์ม creep ป่าเนี่ยมันดูดเลือดทันครับ คือแบบเก็บในเลน creep หมดเก็บ creep ป่าเก็บในเลน เพราะว่าตัว Yorn เนี่ยไม่ใช่ตัวที่แบบจะบวกกันบูบูมากเท่าไหร่ ต้องรอจังหวะครับ แล้วก็พอโตแล้วค่อยไล่ยิงครับ อย่าบวกก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว ตัวไม่ใช่ตัวปิดอ่ะ มันเป็นตัวที่ค่อยๆ เป็นตัวระดับ เออถ้าเป็นเปิดกับเปิดเกมกับปิดเกมเนี่ยไอ้นี่อยู่ตรงกลางก็คือช่วงที่เขาเริ่มบวกกันแล้วเนี่ยค่อยๆยิงอัดไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆฮะ มันจะช่วยทำเกมให้เพื่อนได้เยอะ ไอเทมก็ตามนี้เลยฮะ สำคัญคือได้ชิ้นนี้มาจะเก่งมากไอเนี่ยไอ Slick Sting เนี่ยเพราะมันยิงเร็ว ส่วนมุรามาสาไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมชอบลองกินุสมากกว่า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน แก้ไขปุ๊บ ลองกินุสใส่เข้าไป ยืนยันครับ เพราะเราชอบเจาะเกาะฮะ โอเคครับ จบเรื่องของ skill อุปกรณ์แล้วก็ไปเรื่องของ rune ครับ rune ปาลักเลือกใช้เป็น rune เวลสองครับ เพราะไม่แพงมาก แล้วประสิทธิภาพค่อนข้างดี มีอันดับแรกคือ เอออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ Rune of Boost นะครับ อันเนี้ยโจมตีความเร็วโจมตี สีฟ้าเป็นพลังชีวิตความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็สีเขียวเป็นพลังชีวิตกับลด cooldown ครับผม หลักๆใช้แค่นี้ก่อน เพราะมันค่อนข้างครอบคลุมฮะป๋ามี rune สองชุดคือ rune ในชุดนี้กับชุดเวทเท่านั้นเอง ใช้งานง่ายดี โอเคครับ ลองเล่นดูเลยดีกว่า ช่วงนี้ Yorn ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าคนเริ่มโปรกันแล้ว แล้วก็แวนเฮลซิงก็เริ่มดุดุกันขึ้นมาเยอะ เพราะคนฝึกเล่นกันเป็นจำนวนมาก ตัวถัดมาที่ต้องกลัวคือบัตเตอร์ไฟครับ อันนี้เมื่อก่อนเราไปหลุงชาวบ้านเขาตอนนี้ คนเล่นเป็นเขาก็เริ่มมาหลุงเราคืนบ้างแล้ว แล้วก็อันที่สามที่น่ากลัวตัวนี้ก็คือตัวตลกครับแกงก้า คือ Yorn เนี่ยโดนตุ๋ยทีไรจะไม่ค่อยรอดทุกที แล้วก็ถ้าเกิดยืนผิดตำแหน่งเนี่ย ล้ำหน้าไปหน่อยก็ตายแล้วครับ มันบางอ่ะ Yorn เราไปไหนวะ นี่นี่ Yorn ปั๊บ อ่า เรียบร้อยครับ ยืนยัน มี skin แล้วห้ามเล่นกากนะครับ ขายหน้า skin เออ รอกันสามสิบวินะครับ ก็สำหรับมือใหม่เล่น Yorn เล่นง่ายครับ ยิงยิงเอาจบจบไป เพราะว่าจริง Yorn นี่ ผมคิดว่าแค่ยิงมันก็โหดแล้วนะ คือแค่หาจังหวะยืนยิงให้ได้อะให้มันออกไอ้ท่ารัวๆของมันอะ passive เนี่ย จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ดีกว่าใช้ skill อีก หลักๆคือเปิดด้วยการปาธนูระเบิดเข้าไป ยิงธนูระยะไกลเข้าไปตุ้มเข้าไปฮะ หรือเก็บไว้ใช้ปิดก็ได้ นะสอง skill นี้แล้วก็ยิงดื้อๆเลย Yorn ไม่ใช่ตัวที่แบบ เด่นเรื่อง skill อุ้ยเข้ามาเป็นทีมหรือเปล่าเนี่ย มีอลิสด้วย ตัว sup ชั้นดี โอ้โห แท้งสามครับ หน้าแหกเลยครับอย่างนี้ คำถามคือยิงพวกมันยังไงให้ตายครับ ชักเกอร์ กิลเดอร์ และลูบูลีลิโป้นั่นเองนะฮะ โอ้โห แนวหน้าเขาแบบ มาเป็น The Great Wall of China หรือกำแพงเมืองจีนเลยฮะ ถ้ามันแต่กำแพงขนาดนี้ รู้สึก เอาไงเดี๋ยวกู พี่จากกำแพงไปไหนครับเยอะ เยอะไป โอเคครับผม ขอโจมตีนะฮะ เพราะว่าเราต้องการ เรื่องของไอ้นี่ เรียกอะไรนะ ให้มันออกธนูบ่อยๆ Yorn ต้องยืนนานๆนะครับ อย่าดื้ออย่าซนนะ เป็นเด็กดีของสังคม เพราะถ้าคุณดื้อคุณซนเมื่อไหร่เนี่ย แล้วคุณล้ำเส้นเนี่ย มันจะกลายเป็นตัวแจกชั้นเยี่ยมฮะ มีแท้งนำก็ตามแท้งนะครับ อ้าว ผมว่าผมรอปลาเลยดีกว่า เหมือนจะได้ปลา อ้าว ไม่มีใครมาเลยวะ ไม่มาเราก็ยิงป้อม เจอช้างน้ำยิงเข้าไป อ้าว เขาบวกงี้ก็ ผมยิงป้อมฮะ ผมไม่สนครับ คือคุณสดนี่คุณรับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยนะฮะ เราไม่รู้รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ การสดเนี่ย ช้างมันเก่งนะมัน ไม่ระยะไม่ถึง อันนี้ฮะมันเอาไว้เคาน์เตอร์อย่างนี้ได้เหมือนกัน ก็ช่วงนี้เริ่มใหม่มาก็มีคนที่ยังเล่นไม่ค่อยเป็น เยอะเหมือนกันนะครับ ปาเข้าไปครับ แย่ละ ติดคลิปอีก แน่นอนครับเราจะไม่สดครับเพราะว่านโยบายเราคือ เราจะไม่ช่วยเหลือเพื่อนที่สดเกินไปนะฮะ อะไรก็ได้ครับถ้าเพื่อนตายแต่เราไม่ตายคือดีอะ คือไม่ใช่ว่าไม่ช่วยเพื่อนนะคือเกิดเราคิดว่าช่วยเพื่อนแล้วเกมมันดีขึ้นฮะก็ก็ควรช่วย แต่เกิดช่วยแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นกับชีวิตก็ไม่ควรช่วยฮะ ไหนฮิวละ การสดแล้วไม่ทำให้ ชีวิตดีขึ้นไม่ควรสดนะครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับเราหลอยแรงอยู่แล้ว ขาอย่าตายนะฮะตัวนี้ ผมกลัวพุ่มไม้นี่จังเลย ช้างน้ำก็โหดอื้อ เราก็ยังคงหน้าด้านหน้าทนอยู่กันต่อไป จนกว่าจะออกดูดเลือดเลือดดูดเลือดได้เราจะไม่ยอมตายนะครับ คุณยิงผมก็ฮิวผมผมก็ฮิวตัวเองได้ ค่อยๆตอดไปครับ รอเพื่อนมาต่อถ้าหลักๆหน้าที่เราคือดันป้อมเรื่องอื่นช่างหัวมันน่ะ เนี่ยพอ เราเริ่มมี damage ก็เริ่มมีประโยชน์กับเพื่อนมากขึ้นแล้ว แรกๆที่ไม่มี damage คือไม่มีประโยชน์นะฮะ ปิ้ว โดนไหมโดนว่ะ เข้าก่อนเลยเพื่อนเราจะเราจะตามไป ได้คิวแล้วครับด้วยความแรงของกระสุนนะฮะ อย่าว่าอะไรแย่งเลยเลยก็ยิงตามหน้าที่เราแหละ อันนี้คือหิวนะครับอย่าทำอย่างนี้เด็ดขาด การหิวเป็นเรื่องไม่ดีนะครับสนิกเกอร์หน่อยไหม อ้าวผมเดินติด โหเกมวิ่งเร็วมากเลย นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ย เพื่อนกำลังบวกอยู่ผม เดินไปเดินมาใช่ มีสตันด้วยวะ เคลียร์คลิปได้ครับ กุ้ยมานาหมด เนี่ยพยายาม play safe ไปเรื่อยๆเก็บตังค์เก็บของ อย่าเพิ่งรีบสด ไม่ชัวร์อย่าเข้าครับอย่าแจก ไม่มีใครชอบเห็นศัตรูรวยครับเราก็เช่นกัน ถ้าเราแจกเขาในวันนี้เขาจะมา ย่ำยีเราในวันหน้า ทันไหมเนี่ยทัน เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ เล่นตัวนี้ต้องใจเย็นๆรอเรายิงไส้ปิ้นได้แล้วค่อยค่อยว่ากัน เฉียดไปนิดนึง ก็ไม่นิดนะฮะ ถ้าจะใช้บาเลตใช้จากด้านหลังจะดีกว่า เฮ้ยแวนทัสซิ่งเราไม่มันสดจังวะ ยิงอัดแม่งเลย ถ้าเกิดคลิปหมดไม่ได้ทำครับ คลิปป่าครับ เพราะบาเลตเราแรงครับ มันเคลียร์ได้ไว ก็เป็นการเก็บตังค์ทางทางอ้อมนะฮะ ช่วยได้เยอะทีเดียว เก็บไปเรื่อยๆครับ เว้ย สปินหนีนะครับ ถ้าเกิดไม่ชัวร์ ยิงอัดไปเรื่อยๆครับ อือหือไม่ค่อยได้พูดนะฮะ ใช้ใช้สติและสมาธิสูงมาก ถ้าไม่มีใครมากันผมก็จะขึ้นบ้านนะครับ อันนี้คือตายครับ เปรี้ยวไปนิดนะฮะเจ้าป้อม แต่น่าจะได้มากับการตายของเขาหรือเปล่าฮะ ไม่มีการแลกครับผมผมตายคนเดียว ถือว่าสวยครับ สองหนึ่งหนึ่งครับ ไม่ได้ทำตัวเป็น เอ็ม วี พี อะไรมาก แต่ก็ ไม่ค่อยตายครับ ข้อดีคือตรงนี้ สิบสอง วิกับการรอคอยนะครับ ต้องดูตรงกลางว่าจะยังไงกันต่อ ซึ่งสถานกรไม่ทิ้งกันมาก แต่เราได้เปรียบเรื่องป้อมฮะ ไถหมดแล้วฝั่งบนกับฝั่งกลาง เหลือล่างครับ ถ้าเพื่อนยังไม่บวกผมก็ยังไม่บวกนะฮะ ตัวนี้จำไว้เลย เมื่อกี้นี่คือไม่ดีฮะ เพราะว่าการยิงเราไม่ได้หยุดเขาครับ คือแรงจริงเขาเดินหลบนิดนึงก็จบแหละ ถ้าเกิดจะเอาให้ชัวร์คือเราต้องมีคนคอยทำ damage ให้อะ เอ้ย คนคอย stun ให้แล้วค่อยยิง จะชัวร์กว่าเยอะครับ ตอนนี้ถ้ายังไม่มีอะไรก็สามารถเดินเก็บ creep ได้เรื่อยๆนะฮะ เอาบงเอา buff ไปตามเรื่อง ถือว่า อืม ตอนนี้สถานการณ์ก็ ปกติมากๆครับ ฟาร์มได้ คือคนอื่นทำเกมไปหมดแล้วอะ จึ๊บ แต่เหมือนต้องช่วยละ เอาใส่ความแรงอัดเข้าไปฮะ เอาเพื่อนเรียกไปช่วยสิครับ เอาไงฮะ คุณจะมาหรือเปล่า เราอยู่ในพุ่มนะ คุณมาไหม เลยไม่ค่อยได้โชว์ skill เลย ไม่มาตุ๋ยป้อมครับ มากับคีปไม่เรียกว่าตุ๋ยนะฮะ อุ้ยเยอะครับ เยอะครับ เยอะโคตรครับ สปินแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว นี่ฮะ ด้วยความที่มันยิงแรงก็ต่อได้เรื่อยๆครับ ปึ๊บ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  จบครับ ก็ยิงกดไปเรื่อยๆนะ เพราะเมื่อกี้เห็นนะฮะ จังหวะนั่นคือชัดเจนเลยว่าตัวนี้ยิงแรงมาก พี่ช้างกับพี่อะไรนะ ลิปโป้ยังหน้าไหม้โดนนี่ยิงเข้าไป ขอให้ได้ยิงครับตัวนี้ สามสี่นัดเลยก็ว่าไป ขอให้ได้ยิงออก ไม่เอาเหรอ พี่จะไปนั่นกันใช่ไหมอะ ได้ ได้ นี่ฮะ มันเป็นตัวที่แบบทำ damage ได้ดีมากๆ แต่ขอแค่อย่างเดียวคือให้กูได้ยิงเถอะ ซาโซลีนะครับ มองเห็นสามวิล่วงหน้า เข้าไหมครับ โห นี่หิวมาจากไหนครับ เอานี่พอจะเอานี่อีก เออ objective เกมนี้ไม่ค่อยเห็นคนเคลียร์นะฮะ อ้าว ผมยิงผิดตัว โทษครับ ผิดตัวโทษที อุ้ยลอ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 ยริ้ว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  ยิงฮิวไปครับ ยิงฮิวไปครับ เรียบร้อยครับ ได้ทั้ง Dark Slayer ได้ทั้ง อันนี้พี่ พี่หิวมาจากไหนครับเนี่ย ก็ดีนะครับ คืออย่างนี้คือใช้ Yorn คุ้มค่า คือเขาทำ damage เยอะก็ให้ยิงตัวที่มัน เป็นเลือดได้เยอะไงฮะ Objective ชั้นดี อือหือ เซเว่นไนท์ขัดลาบครับ มองไม่เห็นเลย อุ้ยสปินหลุดไหม ไม่หลุดครับ โหเด้งขึ้นมาเซเว่นไนท์ กดอะไรไม่ถูกเลยครับเมื่อกี้ เซ็ง เซ็งเป็ดเลยฮะ จะมาตื่นเลยตอนนี้วะ เอาละครับ comeback is real อะฮะ จังหวะเมื่อกี้คือไปยืนงงกลางดงตีเลยนะครับ คือแบบมันเด้งมาพอดีแล้วเราก็ไปไม่รู้จะเขี่ยยังไง เล้าลานกันไปครับ โอ้ย ป้อมก็เสีย สกอร์ก็เสีย ทำไงดีฮะตอนนี้ ฟาร์ม creep ป่าครับ เพราะว่าไม่รู้จะไปยังไง ไปก็ตายอยู่ดีอะ เพิ่มเลือดนิดนึง อย่าเพิ่งขึ้นมากันนะ คือจังหวะที่ไม่มีอะไรทำอะฟาร์ม creep ป่านี่ดีสุด ถ้าจะเยอะว่ะ เยอะจริงด้วย โอ้โห ผมจะไม่เชื่อใจคุณอีกแล้ว คุณหลอกผม โอ้ยตรงนั้นผมเมื่อไหร่จะได้ผมจะได้ฆ่าเนี่ย ไล่ไปสักไกลเลย ไล่กันเองแล้วนะ ตามไม่ทัน อ้าว เฉยเลย พี่ช้างน้ำตายอย่างนี้ก็ยิ้มสิครับ ลองปะล่ะ ลองปะล่ะ เรามีเพื่อนนะเว้ย ตุยกลางครับ อาการน่าเป็นห่วง ยิงอัดเข้าไปฮะ เปิดนี่ดักเลยครับ โห ถ้าพี่จะวิ่งเร็วขนาดนั้น ยืนดีๆครับ อย่ายืนกลางวง เดี๋ยวจะยืนงงในดงติงฮะ โอ้ยยิงพลาด ออกเกาะคืนชีพอะไรอย่างงี้ อ้าวโดนเหรอ เป็นการโชว์ที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับคลิปนี้ ไม่เข้ามือฮะ คือมันทำ damage ดีกับป้อมกับ creep แต่มันกับคนไม่ดีถ้าเกิดคนเขาแบบรู้สเกลเขาเดินลกหลบเขาไม่โดน stun เนี่ยมันทำ damage ไม่ค่อยได้เลยแล้วก็จะโดนเขาสอยซะเปล่าๆ ก็คำแนะนำของการเล่น Yorn นะครับ อย่าสดอีกเช่นกันนะเน้นยืนข้างหลังไว้ แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆครับถ้าเกิดทำอะไรไม่ได้ก็ creep ป่ากับหลอยป้อมครับผม ก็ขอจบการรีวิว Yorn ในเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป่าละขอลาไปก่อนสวัสดีครับ